สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมแอดมินขอสวัสดีพี่น้องเด้อครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับเนาะแฟนคอหวยนะครับผมเมื่อนี้นะครับผมแอดมินนะครับผมมีโอกาสได้ติดตามนะครับผมนำแนวทางนะครับผมหวย สูตรหวยนะครับของปู่ห้าห้านะครับผมมาให้พี่น้องได้ติดตามได้รับชมเบิงเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ พี่น้องท่านใดนะครับผมถ้าสนใจนะครับผมอยากจะนำไปเป็นแนวทางนะครับในงวดวันที่สิบหกนะครับ ท่านว่านะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมพี่น้องก็สามารถ จดใส่กระดาษไว้แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องหามันตรงใจของพี่น้องนะครับเนาะ ก่อนอื่นนะครับผมพี่น้องเขามารับชมแล้วนะครับผมก่อนออกไปนะครับผมแอดมินก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ สิ่งสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนสำหรับแนวทางดีๆต่อไปนะครับผมเนาะ สำหรับงวดนี้นะครับผมปู่ห้าห้านะครับผมก็ได้ให้ชุดตัวเลขมาแล้วเด้อพี่น้องครับเลขสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ เลขสองตัวนะครับบนล่างนะครับเนาะพี่น้องกะ บ่หลายชุดนะครับพี่น้องกะพิจารณานำไปพิจารณาเบิ่งได้นะครับเนาะแต่ว่าพี่น้องท่านไหนถ้าบ่เบิ่งนะครับผมก็ถือว่าพลาดแน่ๆนะครับสำหรับงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขของปู่ก็น่าสนใจ มากๆนะครับผมพี่น้องเป็นเลขที่ สวยๆนะครับน่านำไปติดตามไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับงวดนี้นะครับผมกลับมาเบิ่งกันครับผมพี่น้องว่าหลวงปู่ห้าห้าให้ชุดใดมาแน่เนาะพี่น้องมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ อ่าปู่วัดป่าห้าห้านะครับผมให้สี่สามหกเด้อพี่น้องเลขสามตัวนะสามตัวเนาะพี่น้องเนาะอ่าส่วนเลขสองตัวครับผมปู่ให้หกหนึ่งนะครับผมสามหกนะครับผมอ่าเจ็ดสองเด่นๆเด้อปู่ว่าครับเจ็ดสองนะครับเนาะแล้วก็สี่สองนะครับผมสี่สี่นะครับผมเจ็ดเก้าเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเอ่อแล้วแต่พี่น้องนะครับจะพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะว่ามักตัวใดมักชุดใดก็เลือกเล่นได้เนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่อยากเอาไปเบิดทั้งเบิดก็เลือกเอาตัวที่จะเอ่อมี อ่าในใจมักเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับผมที่เขามาติดตามรับชมโดยดีตลอดมาเด้อพี่น้องครับผมแอดมินก็นำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับให้พี่น้องเฮาได้ติดตามได้รับชมเบิ่งนะครับเนาะอ่าอยากเป็นสื่อกลางนะครับผมนำมาให้พี่น้องเฮานะครับผมอ่าผิดพลาดประการใดนะครับผมแอดมินก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องให้นำไม่หลายเด้อครับผมแอดมินก็บ่ได้มีประสงค์หลายหยังนะครับเนาะอยากมีแต่ความหักความแพงนะครับผมมาให้พี่น้องนะครับผมได้ติดตามได้รับชมเบิ่งนะครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ